ฟ้ายังมีมน ฝนยังมีวันแลง คนยังมีโดนแบ่ง แบ่งให้เป็นแดงเหลืองและน้ำเงิน ห้างยังเคยโดนปิด สนามบินยังเคยโดนยึด แต่คนไทยก็ยังอึด เฝ้ารอวันได้พบการเมืองใหม่ เฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนไปเลือกตั้ง เซโรงงังในหัวใจ เดินเข้าคูหาไม่รู้จะกาให้เบอร์ใคร คนจริงใจทำไมไม่ค่อยเจอ ดีเบลอเบลอทุกครั้งไป จะอยู่พรรคเดิม หรือว่าย้ายพรรคใหม่ จะเปลี่ยนชื่อไป ยังไงยังไงก็หน้าเดิม โอ้ รัฐ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง กิ๊กยังมีเบื่อ หนังยังมีแผ่นผี ที่ลาวยังมี สามจี แต่ประเทศไทยนี้คงชาติหน้า ฟิล์มยังเคยพลาดผิด เฮียหอยังเคยพลาดพลั้ง อันนี้ก็เลยดัง แต่ยังไม่เท่าเป๊กและธัญญา เฝ้านึกถึงคลิปเสียงที่เขาเถียงกัน ฟังกันมันในหัวใจ อ่านข่าวเมื่อเช้าเห็นเขาดีกันก็ดีใจ <laughs> เอออย่าไปทางนั้นแล้วกัน ไปทางการเมืองดีกว่า ตรงไหนวะ เฝ้านึกถึงนายก ที่เขาว่าหล่อ มีดีพอเรามั่นใจ มีทุกอย่างเลย ยกเว้นอำนาจตัดสินใจ ก็ น้ำท่วมไปแปดวันแล้ว เพิ่งออกไปช่วยชาวบ้าน คนที่ช่วยดันเป็น ภาคเอกชนออกตัวก่อน ซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะตั้งคุณสรยุทธ์เป็นนายกนะครับ เฝ้านึกถึงนายก ที่เขาว่าหล่อ มีดีพอเรามั่นใจ ลูกศิษย์ท่านชวนไม่คดไม่งอไม่โกงใคร แต่ทำไมภูมิใจไทยไม่ยอมทำ กินกระหน่ำอยู่ร่ำไป นี่ประเทศเธอหรือประเทศไทย เลือกตั้งให้ตายสุดท้ายก็ได้แต่หน้าเดิม